ครับวันนี้พามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน เป็น Toyota collola รุ่นนี้เป็นตองหนึ่งนะครับ เครื่องพันห้าร้อยซีซีคันนี้รถเดิมๆไม่เคยใช้แก๊สเลยนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆเลย คันนี้เล่มภาษีพร้อมโอนเลยครับ ภาษีเต็ม ภาษีสิงหาหกเจ็ดเล่มพร้อมโอน คันนี้ได้สี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับล้อแม็กสิบห้านิ้วสวยๆนะครับ ดูรอบคันนะครับ สีสันสวยๆเลยครับเหมือนเดิมมาดูภายในกันครับ ภายในเป็นรถเดิมๆเบาะผ้าเดิมๆกระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกพวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับคันนี้ เบาะหลังสวยๆเลยนะครับ เบาะหลังก็สวยๆกระจกไฟฟ้าสี่บานเซ็นทรัลล็อกนะครับคันนี้ เดิมๆเลยนะครับพวงมาลัยเดิมๆเลยครับ เดี๋ยวมาดูท้ายกันนะครับ นี่นะครับ ท้ายสวยๆยางอะไหล่ท้ายยังเดิมๆนะคันนี้หน้าหลังเดิมๆไม่มีชน สภาพโดยรวมสวยนะครับพร้อมใช้งานทางไกลสบายเลยนะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์ได้หน้าเดิมๆเลยนะครับ ได้หม้อน้ำใหม่ ได้ชาร์จใหม่ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้ม สภาพโดยรวมถือสวยนะครับนี่ครับ เพจตัวถังเพจหน้าเดิมๆ ไฟท้ายไฟหน้าติดออกทุกจุดนะครับ สีสันโดยรวมสวยเลยครับ พร้อมใช้งานเดินทางไกลได้สบายเลยนะครับคันนี้ ติดต่อคุณวลินนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะครับ ไม่มีเบอร์อื่นนะครับ แอดไลน์เบอร์นี้สอบถามรายละเอียดได้นะครับ คันนี้พร้อมใช้งานนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น สนใจติดต่อเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ แอดไลน์มาได้ เราจะได้ให้ข้อมูลละเอียด ถ้าดีที่สุดก็คือโทรมาเลยครับ เราจะได้บอกรายละเอียด ทั้งหมดของตัวรถว่ารถเป็นยังไงใช้งานยังไง แต่โดยรวมแล้วถือว่าสวย พร้อมใช้งานเดินทางไกลได้ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ คันนี้มันทำอะไรเพิ่มแล้ว รถอยู่อำเภอปากท่อราชบุรีนะครับ ติดต่อคุณวลินได้เลยครับ เบอร์ที่ให้ไปเมื่อกี้เนี่ยนะฮะล้อแม็กสิบห้านิ้วยางยังใช้ได้อีกนานนะครับ สีสันโดยรวมสวยๆ มีสปอยเลอร์นะครับคันนี้ เป็นสีน้ำเงินนะครับคันนี้สีน้ำเงินสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้มาดูรถทดลองขับก่อนได้นะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อ มาดูรถแล้วทดลองขับได้ เอาให้ถูกใจแล้วค่อยซื้อนะครับ รถเราขายตามสภาพนะครับ เป็นรถมือสองขายตามสภาพ อาจจะมีริ้วรอยมีตำหนิบ้างนิดหน่อย ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่สภาพโดยรวมถือว่าสวยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจรถมือสองสภาพดีด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ